สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับแฟนรายการท่านหนึ่ง ท่านได้แสดงความคิดเห็นไว้หรือปรารภให้ฟังว่า อาจารย์ครับ คำว่าอัมหากังก็ดี คำว่าอัมหากันเจวะก็ดีเนี่ย แปลว่าอะไร และทำไมจึงไม่เหมือนกัน ผมงงไปหมดแล้วครับ เพราะว่า เมื่อพิจารณาตามรูปศัพท์ที่ปรากฏแล้ว น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ช่วงท้ายของคำมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยงงไม่รู้ว่า คำไหนถูกคำไหนผิดและจะแปลว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งความสงสัยก็ดีความงุนงงสงสัยไม่เข้าใจใน รูปของคำภาษาบาลีนั้น ผมถือว่าปกติครับท่านผู้ชม เพราะเนื่องจากว่าศาสนพิธีกรหลายๆท่าน หรือ ท่านผู้ชมหลายๆท่าน ไม่ได้เรียนภาษาบาลีมาเหมือนพวกผม สำหรับพวกผมนั้นไม่แปลกใจครับเพราะว่า เรามีความรู้พื้นฐานเรื่องภาษาบาลีพอสมควร ถึงแม้ว่าไม่ถึงกับเป็นนักปราชญ์แต่ว่าก็มีความรู้ บาลีพื้นฐานพอสมควร ดังนั้นการที่ท่านผู้ชมท่านนี้แฟนรายการท่านนี้สงสัย สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นปกติครับเพราะว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องภาษาบาลีนะครับ ซึ่งคำว่าอัมหากังก็ดี อัมหากันเจวะก็ดีเนี่ย เมื่อพิจารณาแล้วเราจะรู้ว่า สองคำเนี่ยบางทีมันคุ้นๆนะ แต่หลายท่านก็ยังนึกไม่ออกว่ามันมาจากตรงไหน ความจริงแล้ว คำว่าอัมหากังอัมหากันเจวะเนี่ยปรากฏอยู่ในชุดคำถวายสามัญ อยู่3ชุดครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูเพียงแค่2ชุด ชุดที่1หรือแบบที่1เนี่ย ก็คือคำถวาย ภัตตาหาร ก็จะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นแม่แบบคำถวายแบบสามัญซึ่งมีอยู่3อย่าง เป็นแม่แบบในการนำไปใช้อย่างที่1เรียกว่าภัตตาหาร จะสังเกตว่าในคำถวาย ภัตตาหารเช้าถึงเที่ยง ปรากฏคำว่าปฏิคันหาตุอัมหากังทีครัตตังใช่ไหมครับ แต่พอมาดู คำถวายแบบที่สอง เป็นมาตกะภัตตาหาร ในชุดคำถวายนี้กลับปรากฏว่าปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอย่างนี้เป็นต้น ข้างบนเป็นอัมหากังใช่ไหมครับ แต่พอมาข้างล่างเป็นอัมหากันเจวะนะครับ นี่คือมูลเหตุของความสงสัยของแฟนรายการท่านนี้จึงปรารภมาทางช่อง ผมก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันกับแฟนรายการและก็ท่านผู้ชม และก็ศาสนพิธีกรหลายๆท่านนะครับ มาทำความรู้ร่วมกัน คำถวาย สองชุดนี้ แบบหนึ่งแบบสองทำไมไม่เหมือนกัน แปลเหมือนกันไหม ก่อนจะตอบนะท่านผู้ชมถ้าเราไป ดูที่มาของคำก่อนว่า มาจากไหน ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่า รากศัพท์มาจากศัพท์อะไร หรือ รากศัพท์มาจากไหน รากศัพท์ของคำว่าอัมหากังก็ดี อัมหากันเจวะก็ดี มาจากคำคำเดียวครับท่านผู้ชม คือคำเดียวกัน แต่ใช้ต่างกัน ในภาษาบาลี ตัวนี้ครับท่านผู้ชม อัมหากัง อัมหากันเจวะ มาจากอัมหศัพท์ อัมหศัพท์ เขียนในแบบภาษาบาลีกับภาษาไทยจะต่างกัน แต่อ่านเหมือนกันคืออัมหศัพท์ ตัวอัมหศัพท์นั้น เป็นปุริสสรรพนาม ตัวอัมหศัพท์ แปลได้ว่า เรา ข้าพเจ้า กระผมข้าพระองค์ แปลได้สี่คำนะครับท่านผู้ชม แปลว่าเราข้าพเจ้ากระผมข้าพระองค์ และยิ่งกว่านั้นก็คือว่าตัวอัมหศัพท์นะเป็นได้ทั้งสองลิง คือเป็นปุงลิง เป็นคำแทนผู้ชายก็ได้ เป็นอิทธิลิง เป็นคำแทนผู้หญิงก็ได้นะครับ เป็นได้ทั้งสองลิงในศัพท์เดียวกันเนี่ย ภาษาบาลีใช้คำว่าเป็นทวิลิง คือใช้แทนได้ทั้งเพศชาย ใช้แทนได้ทั้งเพศหญิงครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับ และคำคำนี้มาจากไหนนะ คำคำนี้ก็มาจากชุดคำถวายที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละครับ แบบหนึ่งและแบบสอง และก็ ตัวของปุริสสรรพนามนะคือคำสรรพนามประเภทไหน ปุริสสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนชื่อ บุคคล ที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้น เพื่อไม่ให้ซ้ำๆนะครับถ้าซ้ำๆเนี่ยเราเรียกว่ามันเฝือนะครับเลยต้องใช้คำแทน ภาษาบาลีเรียกใช้คำว่าสรรพนาม อัมหาศัพท์นั้นเป็น ปุริสสรรพนาม และคำต่อมา จากอัมหาศัพท์ทำไมจึงกลายเป็น อัมหากังบ้าง อัมหากันเชวะบ้าง ก็เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในภาษาบาลีนั้นการที่จะนำศัพท์แต่ละศัพท์ไปใช้นั้น จะต้องผ่านการแจกวิภัตติก่อนครับ ไม่สามารถที่จะนำศัพท์ โดดโดดเพียวๆไปใช้เลยต้องผ่านการแจกก่อน ซึ่งแต่ละอย่างนั้นก็จะมีแบบแจกเป็นการเฉพาะนะครับ เป็นการเฉพาะเลย และบาง ศัพท์นั้น ท่านก็จะมีกฎเกณฑ์ว่า ศัพท์ประเภทไหนบ้างที่จะนำมาแจกตามแม่แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นแม่แบบ เหมือนกันครับอัมหาศัพท์ก็มีแม่แบบในการแจกเรียกว่าแจกวิภัตนาม มี14วิภัตข้างละ7นะครับท่านผู้ชม เอกพจน์7พหูพจน์7หรือจะเรียกว่าเอกวจนะ7พหูวจนะ7ก็ได้ นี่คือรูปแบบในการแจกวิภัตนามของอัมหศัพท์ ตามนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตอ่านให้ผู้ชมได้ฟัง ปฐมาที่1อาหังมะยังโน ทุติยาที่2มังมะมัง อัมเหโน ตติยาที่3มะยาอัมเหหิโน จตุถีที่4ไมหังอัมหังมะมะมะมัง อัมหากังอัสสมากังโน ปัญจมีที่5มะยาอัมเหหิ ฉัตถีที่6ไมหังอัมหังมะมะมะมังอัมหากังอัสสมากังโน สัตตมีที่7มะยิอัมเหสุ นี่ครับเป็นแม่แบบของอัมหศัพท์ ซึ่งนักเรียนบาลีอย่างพวกผมนี้ต้องท่องครับต้องจดต้องจำนะครับเพราะว่าเวลานำไปใช้จะได้ใช้ถูกนะครับ และท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าในจตุถีวิภัตก็ดีในฉัตถีวิภัตก็ดีนะครับแจกเหมือนกัน เช่นจตุถีวิภัตเป็นไมหังอัมหังมะมะมะมัง อัมหากังอัสสมากังโน ฉัฏฐีวิภัตติ เป็นไมหังอัมหังมะมะมะมังอัมหากังอัสมากังโนเหมือนกัน จะแตกต่างกันตรงที่อายตนะนิบาตหรือคำแปลเชื่อมครับ ในจตุถีวิภัตตินั้นคำอายตนะนิบาตคำเชื่อมก็คือแก่เพื่อต่อ แปลได้3คำนะครับแก่เพื่อต่อ ถ้าเป็นฉัฏฐีวิภัตติแปลว่าแห่งของเมื่อ ความต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ารูปศัพท์เหมือนกันเลย คราวนี้เมื่อแบบแจกอัมหศัพท์เป็นไฉน ก็คือ แม่แบบตามที่นำเสนอกับท่านผู้ชมนี้นะครับ เมื่อเห็นแบบแจกแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าคำว่าอัมหากังเนี่ย เป็นฝ่ายพหุวจนะ เวลาจะแปลจะต้องมีคำว่าทั้งหลายต่อท้ายคำเสมอ ข้อสังเกตต่อมาค่ะอัมหากังในชุดคำถวายนั้น เป็นจตุถีวิภัตติวิภัตติที่4ทำไมจึง เป็นจตุถีวิภัตติวิภัตติที่4ล่ะครับทำไมไม่เป็นฉัฏฐีวิภัตติล่ะครับ ก็เพราะว่าสังเกตที่คำแปลครับท่านผู้ชม คำแปลที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นจตุถีวิภัตติก็คือคำว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแก่เพื่อต่อเนี่ยมันอยู่ในจตุถีวิภัตติ เพราะฉะนั้นอัมหากังนั้นจึงแปลได้3อย่างแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่อข้าพเจ้าทั้งหลายนี่คือคำแปลอัมหากัง นะครับ แต่ในที่นี้ในชุดคำแปลที่เราแปลกันจนเป็นที่คุ้นเคยกันดีแล้วนั้นท่านแปลว่าแก่ ข้าพเจ้าทั้งหลายคือคำแรกนะครับ และคำนี้ แล้วคราวนี้เราไปดูว่า แต่ละประโยคเนี่ยจะแปลอย่างไรเมื่อรูปแบบของศัพท์นั้นมันไม่เหมือนกัน เราไปดูทีละประโยคกันก่อนนะครับ ในคำถวายแบบแรกเนี่ยติคันหาโตอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ แปลว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญนี่คือชุดคำถวายแบบที่หนึ่งครับ คำถวายชุดที่สอง ก็คืออัมปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานังกาลกตานังทีครตังหิตายะสุขายะนะครับ ก็แปลว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยตลอดกาลนานเทิน เห็นไหมครับท่านผู้ชม ดังนั้นจึงสรุปว่าคำว่าอัมหากังก็ดีคำว่าอัมหากันเจวะก็ดี มาจากศัพท์เดียวกันและแปลเหมือนกันครับก็คือมาจากอัมหศัพท์ อัมหศัพท์และก็เป็นพหุวจนะเหมือนกันนะครับจะต้องมีคำว่าทั้งหลายต่อท้ายของคำเสมอ แล้วทำไมจึงไม่เหมือนกันนะ คำถวายสองชุดเนี่ยทำไมจึงไม่เหมือนกัน ก็ต้องตอบท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าแม่แบบคำถวายที่ครูบาอาจารย์ท่านแต่งไว้เป็นอย่างนี้ครับ ก็อย่างที่เรารู้กันว่า แม่แบบชุดหนึ่งเป็นแบบนี้แบบสองเป็นแบบนี้นะครับซึ่งครูบาอาจารย์ท่านแต่งเอาไว้ และก็เมื่อพิจารณา จากแบบหนึ่งก็ดีแบบสองก็ดีเนี่ยท่านผู้ชม ถูกต้องตามหลักภาษาบาลีไวยากรณ์ทุกประการเลยนะครับขออนุญาตให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนท่านผู้ชมว่า ทุกเช้าหลังจากตื่นมาเนี่ยผมต้องอ่านหนังสือทบทวนบาลีไวยากรณ์ของผมครับ เพื่อทบทวนว่า ศัพท์นี้ใช้ยังไงแจกยังไงแต่ละวิภัตติเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาเรียนภาษาบาลีด้วยกันนะครับเพื่อมาเรียนรู้ภาษาบาลีเบื้องต้นด้วยกันครับ ดังนั้นก็จึงบอกว่าเป็นชุดคำที่ครูบาอาจารย์ท่านแต่งเอาไว้อย่างนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าทำไมครูบาอาจารย์ท่านจึงได้แต่งไว้อย่างนี้ เอาเป็นว่าแบบหนึ่งท่านแต่งแบบนี้ แบบสองท่านแต่งไว้แบบนี้แต่มีความหมายเหมือนกันครับ เพิ่มเติมท่านผู้ชมครับ เพิ่มเติมก็คือชุดคำถวายที่สองอัมหากันเจวะเนี่ยท่านผู้ชมครับประโยคเต็มๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือ ปฏิคันหาตู อัมหากังจะ มาตาปิตุอาทีนังยาตกานังจะ กาลกตานังจะ แปลว่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยตลอดกาลนานเทอญคำถวายชุดคำที่สอง ท่านวางจะศัพท์ที่แปลไว้ด้วยไว้สองที่ ดังนั้นเวลาแปลหรือเห็นเราก็จะต้องสงสัยแหละครับว่าคำว่า อัมหากันเจวะกับคำว่าอัมหากังเนี่ยคำเดียวกันไหมนะครับความจริงคำเดียวกันครับแต่ว่าชุดคำแรกนั้นไม่มีคำว่าจะเพราะมีแค่อัมหากังแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายใช่ไหมครับ แต่พอชุดคำที่สองเนี่ย มีเรามีข้าพเจ้าด้วย มีญาติคือบิดามารดาด้วย และแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยมีอยู่3กลุ่ม3บุคคลด้วยกัน ซึ่งคำเชื่อมแต่ละศัพท์แต่ละศัพท์เนี่ยเป็น ท่านใช้คำว่าจะศัพท์แปลว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเต็มรูปแบบแล้วก็จะมีศัพท์จะศัพท์เนี่ยทั้ง3ศัพท์ครับแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านวางไว้แค่2ศัพท์เท่านั้นเอง แต่ถ้าผู้เรียนภาษาบาลีมาจะต้องแปลให้ครบทั้ง3ศัพท์ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับหรือจะแปลว่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยและแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่คำแปลแต่ก็ขอให้เราได้เข้าใจว่า คำแปลชุด1ชุด2แปลอย่างไรและที่มาที่ไปของคำว่าอัมหากังก็ดีอัมหากันเจวะก็ดีมาจากไหน ในประเด็นนี้ท่านผู้ชมท่านใดสงสัยจะให้ผมอธิบายเพิ่มเติม หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นกันได้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายความรู้เรื่องภาษาบาลีด้วยกันนะครับในฐานะที่เราเป็นศาสนพิธีกรด้วยกันครับ และในคลิปหน้าท่านผู้ชมอยากให้ผมนำเสนอในเรื่องอะไรก็อย่าลืม กดติดตามกันเอาไว้หรือว่าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เสนอเข้ามานะครับผมจะได้ไปหาข้อมูลมานำเสนอกับท่านผู้ชมครับหวังใจว่า คงจะคลายความสงสัยของแฟนรายการที่ปรารภเข้ามาได้พอสมควรวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ